สำนวนสุภาษิตไทย คางคกขึ้นวอ หมายถึง คนที่เมื่อก่อนนี้มีฐานะยากจน ต่ำต้อย แต่พอได้ดีแล้ว มักจะแสดงกิริยาวาจาอวดดี ลืมตัว จึงได้นำคนประเภทนี้มาเปรียบเปยกับคางคก คางคกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด ผิวหนังขรุขระ ไม่เหมาะสมกับวอ ที่เป็นยานสำหรับขุนนาง หรือผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ในสมัยก่อน เวลาจะเดินทางไปที่ไหน มีข้าทาสบริวาร คอยแบกหามพาไป สำนวนมีเต็มเต็มประโยคว่า คางคกขึ้นวอ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง ตัวอย่างสำนวนนี้ ในละครไทยมีให้เราได้เห็น ได้ชมกันทุกวัน คนรับใช้สาวๆในบ้าน พอได้เป็นเมียเจ้านาย ลืมตัวนึกว่าตัวเองเป็นคุณนาย วางอำนาจเชิดหยิ่ง จิกใช้เพื่อนที่เคยเป็นคนรับใช้อยู่บ้านเดียวกัน ทำท่าทางสะดีดสะดิ้ง แต่งตัวเกินจริง พูดจาไม่ดี หน้าเชิด เดินกรีดกราย ลืมปลาร้าปลาจ่อม นั่งจิ้มข้าวเหนียว หน้าหมั่นไส้จริงๆ พอได้ดิบได้ดี ก็ลืมชาติกำเนิด ลืมตัว ลืมกำพืชตัวเอง ดูถูกเหยียดหยามคนบ้านเดียวกัน ภาษาที่เคยพูด รังเกียจอาหารที่เคยกิน ของที่เคยใช้ พูดถึงสำนวนนี้แล้วของขึ้น น่าหมั่นไส้มากๆ แถวบ้านเราก็มีเหมือนกัน เมื่อก่อนนั่งกินข้าวเหยาะน้ำปลากับไข่ต้ม พอรวยเพราะผัวได้มรดก เกลียดปลาร้าบอกไม่เคยกิน ทำท่าขยะแขยง ช่างเหมือนคางคกขึ้นวอเลย